สวัสดีครับผมบีนะครับจากร้าน SaleBike Rama2ครับวันนี้นะครับผมคลิปนี้เรียกว่าจัดให้ตามคำเรียกร้องเลยจริงๆนะครับหลังจากก่อนหน้านี้นะครับเราลงเป็นเจ้าตัว Honda CB โครงแดงไปนะครับก็มีลูกค้าถามเข้ามาเยอะเลยว่าไม่มี CBR โครงแดงบ้างเหรอครับวันนี้ก็เข้าประจำการเรียบร้อยแล้วกับเจ้าตัวนี้เลย Honda CBR 650F ครับสีดำโครงแดง Limited ยอดนิยมนะครับตัวนี้นะครับรถจดทะเบียนปี 2016 ครับเลขไมล์นี่เรียกว่าวิ่งมาน้อยมากๆตัวรถพร้อมใช้สุดๆสภาพป้ายแดงกันเลยทีเดียวเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดตัวรถในคลิปเต็มกันดีกว่าครับแต่ก่อนอื่นเช่นเคยนะครับผมฝากกด Subscribe กดแชร์และกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูรีวิวเต็มๆกันดีกว่าครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูรีวิวตัวรถแบบเต็มๆกันบ้างดีกว่านะครับพร้อมเจาะลึกสภาพเลขไมล์และของแต่งต่างๆของตัวรถนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเริ่มต้นในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์ก่อนเลยดีกว่าครับตัวนี้นะครับเลขไมล์วิ่งมาเพียงแค่ 19,000 กิโลแท้นะครับผมรับประกันไมล์แท้ให้ 1,000,000%ที่สำคัญตัวนี้มาพร้อมกับกุญแจแท้ถึง2ดอกนะครับคู่มือ book service นี่มีมาให้ครบกันเลยทีเดียวมาดูในส่วนของของแต่งกันบ้างดีกว่าครับว่าของแต่งที่ให้มามีอะไรมาบ้างนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเริ่มต้นในส่วนของด้านหน้าก่อนเลยครับตัวนี้นะครับผมด้านหน้าเป็นชิวหน้าแต่งนะครับผมของ K2 ครับมาพร้อมกับเนื้อ fairing ด้านข้างแบบเต็มๆนะครับหล่อๆเพิ่มความดุดันที่สำคัญกันลมตัดลมใช้งานได้ดีมากๆกันเลยทีเดียวดูในส่วนของตัวถังกันบ้างครับตัวนี้เป็นครอบถังแต่งนะครับผมเป็นแบบฟิล์มคาร์บอนลอยน้ำนะครับผมมาแบบครึ่งใบครับเพิ่มความดุดันและที่สำคัญกันรอยใช้งานได้ดีมากๆนะครับดูในส่วนของยางกันบ้างดีกว่าครับไล่มาที่ยางหน้าหลังนะครับตัวนี้ยางหน้าหลังเป็นของคอนตินะครับผมดอกยางยังเหลืออีกเยอะเรียกว่าตัวรถนี่เอาไปพร้อมออกทริปกันเลยทีเดียวใครที่หาอยู่แนะนำมาดูได้เลยนะครับผมตัวรถนะครับเรา service ให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของของเหลวนะครับผมผ้าเบรกนะครับตัวนี้เรียกว่าจบๆกันเลยทีเดียวครับดูจานเบรกกันนิดนึงครับตัวนี้จานเบรกเป็นจานเบรกเดิมนะครับผมสวยๆครับผมไม่มีสึกหรอนะครับเรียกว่าเจ้าของรักษาดีมากๆกันเลยทีเดียวรถพร้อมใช้สุดๆตัวท่อเป็นท่อเดิมนะครับผมไม่ใช่ท่อผ่านะครับไม่ใช่ท่อแต่งตัวนี้บอกได้เลยว่าเสียงนุ่มๆเร้าใจนะครับผมขึ้นอุทยานได้แน่นอนโอเคครับเดี๋ยวไปฟังเสียงท่อกับเสียงเครื่องยนต์ด้านนอกกันดีกว่าครับพร้อม test ระบบไฟต่างๆของตัวรถกันด้วยถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับไปโอเคครับเดี๋ยวเราฟังเสียงเครื่องยนต์กันบ้างพร้อม test ระบบไฟต่างๆของตัวรถกันบ้างนะครับผมขออนุญาตสตาร์ทรถให้ฟังกันนิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับรถจบๆครับสตาร์ทชึ่งเดียวติดนะครับผมเสียงเครื่องเงียบมากๆนะครับขออนุญาตเบิ้ลเครื่องกันนิดนึงครับ ท่อเดิมเงียบๆครับขึ้นอุทยานได้แน่นอนนะครับเดี๋ยวดูระบบไฟกันบ้างครับระบบแต่ใช้ได้นะผมเดี๋ยวดูไฟผ่าหมากครับตัวนี้ครับขออนุญาตเปิด ไฟสูงครับผมโอเคเดี๋ยววนดูรอบคันกันนิดนึงนะครับผมว่าสภาพตัวรถเมื่อโดนแสงแล้วจะเป็นยังไงนะครับจะสวยงามสีเดิมแบบที่ผมบอกหรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ
เดี๋ยววนดูรอบคันกันนิดนึงนะครับผม อย่างที่แจ้งนะครับตัวรถสีเดิมสวยใสครับไร้ตำหนิกันเลยนะครับผมระบบไฟติดครบรอบคันท่อเดิมเงียบๆครับเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องใกล้ๆกันนิดนึงนะครับ เงียบๆครับผม พร้อมใช้สุดๆเลย ยางหน้าหลังครับผมใหม่ๆมากๆนะครับตัวนี้ท้ายเดิมนะครับไม่ได้ถอดออกครับ ฝนตกนี่ไม่ต้องกลัวดิขึ้นหัวแน่นอนโซ่สเตอร์เหลือครับใช้ได้ยาวกันเลย เงียบๆครับผม โอเคครับด้านหน้านะครับชิวหน้าหล่อๆพร้อมใช้เลยเดี๋ยวขออนุญาตเบิ้ลเครื่องให้ฟังกันแบบใกล้ๆกันนิดนึงนะครับผม เงียบๆพร้อมใช้ครับผม เดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องยนต์กันนิดนึงนะครับ
โอเคครับก็วนดูรอบคันไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับเจ้า Honda CBR650F คันนี้นะผมสำหรับใครที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะผมรายละเอียดตัวรถการดาวน์ผ่อนราคารถและการจัดไฟแนนซ์ทั้งหมดลงไว้ให้ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปรีวิวรถนะผมวันนี้ก็เป็นโปรโมชั่นมาแจ้งนะผมสำหรับท่านที่ออกรถกับทางร้านเราเซลไบนะผมของแถมที่ท่านจะได้รับนะผมมีดังนี้เลยอย่างที่เห็นครับผมหมวกกันน็อกฟรีๆนะครับผมแบบนี้1ใบครับผมสามารถเลือกลายเลือกไซส์ได้เลยอย่างที่2ครับโปรโมชั่นแถมน้ำมันเต็มถังครับออกรถจากเรานะครับผมแถมน้ำมันเต็มถังทุกคัน3ครับผม service รถนะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวเช็คระบบให้ก่อนปล่อยรถทุกคันนะครับโอเคแล้วก็หมวกกันน็อกนะครับสำหรับท่านใดที่หมวกกันน็อกอยู่แล้วก็สามารถเลือกรับเป็นตัว stand ตั้งรถ service รถได้นะครับผมสำหรับอย่างวันนี้ก็ยังไงฝากร้านเซลไบไว้ด้วยนะครับผมร้านเรามีช่องทางการติดต่อก็ดังนี้เลยนะครับผมสนใจยังไงติดต่อเข้ามาได้เลยยังไงก็วันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ